ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นเปิดหัวของช่วงเช้าวันนี้ครับมากันที่ราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี กันหน่อยครับอย่างเป็นทางการเลยครับเมื่อได้เปิดตัวทางด้านบรูโน่กุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมทีมนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านราชันมังกรราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี ได้เปิดตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างทางด้านบรูโนเปเรล่าจากสโมสรอัตนาเซอร์เข้ามาคุมทัพอย่างเป็นทางการเป็นทีมเลยครับหลังเจ้าตัวผ่านกักตัวและเกมล่าสุดในไทยลีกที่บุกเสมอทรูแบงค็อกยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อศูนย์ได้เข้ามาสั่งการข้างสนามมาแล้วอีกด้วยเลยฮะโดยกระทั่งล่าสุดครับเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับสโมสรราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี ได้เปิดตัวกุนซือคนใหม่เป็นเชียร์เลยครับนั่นก็คือทางด้านบรูโน่เปเรร่าหลังเข้ามารับตำแหน่งครับเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับว่าขอทำงานไปทีละนัดหวังสร้างผลงานที่ดีให้กับทีมอีกทั้งยังประทับใจแนวทางการสร้างทีมที่ตรงกับความตั้งใจของตัวเองเชื่อว่าจะพัฒนาทีมให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของสโมสรราชบุรี มิตรผล เอฟ ซี เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ในศึกลีกคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายณสนามมิตรผลสเตเดียมในวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ เรามากันที่ประเด็นที่สองกันหน่อยครับเมื่อทางนั้นมาดามแป้งนำพรำรับซ้ำประธานสโมสรสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ออกมาปลุกใจนักเตะลืมความผิดหวังเดินหน้าสู้ต่อไปก่อนเกมเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นัดตกค้างนี้เองแหละฮะโดยอย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวของทีมการท่าเรือ เอฟ ซี อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ดีนักเมื่อยังไม่ชนะใครในเลกที่สองก่อนที่ล่าสุดทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำจะเรียกนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชประชุมให้กำลังใจรวมถึงพูดแนวทางของทีมโดยทุกคนยังพร้อมที่จะสู้ต่อไปเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปด้วยกันและทั้งนี้ครับทางด้านมาดามแป้งครับก็ได้ออกมายอมรับในงานดังกล่าวเลยครับว่าก่อนอื่นทางด้านแป้งต้องขอโทษแฟนบอลกับผลงานที่เกิดขึ้นรู้ว่าทุกคนผิดหวังทุกคนในทีมก็รู้สึกไม่ต่างกันเพราะที่ผ่านมาทุกคนพยายามทำงานหนักและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลและก่อนอื่นเมื่อวานช่วงค่ำได้เข้าไปสนามเพื่อประชุมกับน้องๆสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือทุกคนยังมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและยังพร้อมสู้ต่อไปอยากให้ลืมความผิดหวังที่เกิดขึ้นเพราะหนักกว่านี้เราจับมือผ่านมาด้วยกันและทุกครั้งดังนั้นเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เราจะผ่านมันไปได้เหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้เราต้องทำงานหนักกันอย่างมากๆเพราะต้องการเก็บสามแต้มในเกมกลางสัปดาห์ให้ได้อยากขอให้แฟนบอลการท่าเรือเชื่อว่าถ้าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราจะกลับมาได้แหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับก็เตรียมที่จะเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นัดตกค้างครับในวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงณสนามแพทสเตเดียมเลยฮะ ในขณะที่ประเด็นที่สามครับทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับออกมายืนยันเลยครับว่าทางด้านโค้ชอย่างทางด้านเอเมอร์สันเปเรร่าครับยังต้องมีถ้วยสักใบในฤดูกาลนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับถือว่านัดนี้ชี้ชะตาอนาคตตัวเองว่าจะได้ไปต่อหรือไม่อยู่ที่เดิมพันที่ว่าซีซั่นนี้ครับทางด้านเอเมอร์สันเปเรร่ากุนซือชาวบราซิเลียนจะพาทีมกวางโซลีโอเชียงรายยูไนเต็ดคว้าถ้วยแชมป์มาครองประดับตู้โชว์สโมสรได้หรือไม่แหละฮะโดยล่าสุดครับทางด้านมาดามไฮครับประธานสโมสรกวางโซครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหนึ่งนะฮะว่าในขณะนี้ทีมลีโอเชียงรายยังคงไว้วางใจให้ทางด้านเอเมอร์สันเปเรร่ากุนซือชาวบราซิลคุมทัพต่อไปโดยมีแนวโน้มว่ากุนซือชาวบราซิเลียนรายนี้ต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองเพื่อพาทีมกวางโซให้มีถ้วยแชมป์ฟุตบอลถ้วยมาประดับสโมสรได้เนื่องจากระยะหลังมานี้ครับทางด้านกวางโซมีถ้วยติดแชมป์ทุกปีแหละครับโดยทั้งนี้ครับในฤดูกาลนี้ครับลีโอเชียงรายเหลือให้ลุ้นแชมป์อีกแค่หนึ่งโทฟี่เท่านั้นคือลีกครับหลังจากรายการของทางด้านช้าง เอฟ เอ ครับตกรอบสิบหกทีมไปแล้วเมื่อบุกไปแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาแหละฮะส่วนลีกครับครับจะลงเตะเกมรอบสิบหกทีมวันพรุ่งนี้นะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่จะเปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั่นเองแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันที่แบงค็อกยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านประธานสโมสรอย่างทางด้านบิ๊กขจรได้ออกมายอมรับเหตุฟอร์มตกหลังทางด้านแข้งเทพครับฟอร์มดิ่งเชื่ออีกสอง week เต็มถังอย่างแน่นอนเลยครับ อย่างไรก็ตามครับผลงานดูไม่ค่อยสวยงามมากนักในช่วงเลกที่สองสำหรับสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดทีมชื่อดังจากศึกลิเวอร์ลีกที่ผลงานนับตั้งแต่ขึ้นศักราชใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ทีมจะดูฟอร์มตกลงไปเพราะห้านัดหลังสุดในเกมลีกแข้งเทพเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นโดยล่าสุดกับทางด้านบิ๊กขจรครับบอสใหญ่ของทีมก็ได้ออกไม้คำตอบเกี่ยวกับผลงานของทีมในช่วงที่ผ่านมาอีกด้วยแหละฮะซึ่งทั้งนี้ครับคำตอบที่รับการเปิดเผยจากบิ๊กขจรครับประธานสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางด้านเฟซพี่บีบางประกงว่าที่ผ่านมาเราเจอปัญหาหนักจากการที่นักเตะบาดเจ็บซึ่งเป็นผู้เล่นตัวสำคัญที่บาดเจ็บหลายๆคนพร้อมกันและยังมีนักเตะกว่าครึ่งค่อนทีมที่ติดโควิด สิบเก้า ไปด้วยเหมือนในรายของเอเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเขาเจอกับโควิด สิบเก้า เล่นงานจนไข้ขึ้นสูงพอหายกลับมาเขายังไม่ฟิตเหมือนเดิมเช่นเดียวกับทางด้านวันเดอร์ลุยที่ได้รับอาการบาดเจ็บศอกหลุดไปในเกมก่อนหน้านี้ทำให้ร่างกายเขาไม่ฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราใช้งานนักเตะแต่ละคนได้ไม่เต็มผลิตภาพที่อย่างที่ควรเป็นไปได้แหละครับและแน่นอนในตอนนี้ทางสโมสรต้องเร่งฟื้นฟูร่างกายของนักเตะให้ทุกคนกลับมาสมบูรณ์เต็มที่ให้ได้มากที่สุดซึ่งล่าสุดเราได้ใช้เทคโนโลยีห้องความเย็นติดล็อกเหมือนกับทีมชั้นนำต่างประเทศเข้ามาช่วยบำบัดผู้เล่นแต่ละคนนอกจากนี้ผมเชื่อว่าอีกไม่เกินสองสัปดาห์ทีมของเราน่าจะกลับมาสมบูรณ์พร้อมเพื่อกลับมาไล่ล่าแชมป์อีกครั้งในช่วงโค้งสุดท้ายของศึกไทยลีกแน่นอนผมมองว่าในฤดูกาลนี้ทีมที่จะเป็นแชมป์นอกจากต้องมีความแข็งแกร่งแล้วมันก็ต้องมีโชคชะตาผสมอยู่ด้วยแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของ True Bangkok United เตรียมบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกลีโวลีกคัพ สองพัน พันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในวันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงณสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นแหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายครับมาปิดท้ายกันที่ประเด็นทีมชาติไทยกันหน่อยครับเมื่อทางด้านโค้ชเอ็กซ์ วสพลแก้วพนึกครับชมแข้งไทยอีกหลายคนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอาจจะได้เห็นหน้าใหม่ติดธงจากช้างศึกเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านวสพลแก้วผนึกผู้ช่วยผู้สอนของกุนซือมาโนโพกิงเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ทั้งคู่เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม หลังพาทีมประสบความสำเร็จในรายการของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ สองพันยี่สิบ โดยการเป็นแชมป์ได้เริ่มการทำงานต่อทันทีหลังได้มีการไปนั่งชมฟอร์มแข้งไทยอีกหลายสนามครับเพื่อหานักเตะมาเตรียมทีมชาติไทยก่อนลุยศึกใหญ่อย่างทางด้านซีเกมและทางด้านเอเชียนคัพในปีนี้แหละฮะโดยอย่างไรก็ตามทางด้านโค้ชเอ็กซ์ วสพลแก้วพนึกก็ได้ออกมายอมรับในช่วงที่ผ่านมาว่าได้มีโอกาสไปชมเกมไทยลีกในหลายๆสนามทั้งทีมเล็กและทีมใหญ่ก็มีนักเตะหลายคนทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในบางเกมที่ทีมเล็กพลิกชนะหรือยันเสมอทีมใหญ่ได้เราก็ได้เห็นแข้งหน้าใหม่ที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมและมีโอกาสที่หลายคนอาจจะมาติดธงช้างศึกก็เป็นไปได้และนอกจากนี้เรายังมีทีมงานที่คอยไปส่องฟอร์มนักเตะที่ต่างประเทศอีกด้วยเชื่อว่าทีมชาติไทยที่จะมีขุมกำลังที่จะลงตัวและดีขึ้นไปอีกโดยปีนี้ครับระวังเป้าหมายอันดับแรกก็คือพาทีมคว้าแชมป์ซีเกมที่เวียดนามหลังจากนั้นคือการเข้ารอบเอเชียนคัพและป้องกันแชมป์ซูซูกิให้ได้เช่นเดิมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ